สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่ 30 นะคะ คลิปนี้เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ IKT นะคะ IKT ก็คือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์พื้นฐานที่เราจะได้เรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อว่า บางคนนะคะ เพื่อนๆก็จะหรือว่าหลายๆคนอาจจะได้ไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์อยู่แล้วที่โรงเรียนนะคะนี้มั่นใจว่าทุกคนจะได้เรียนนะคะ ก็จะมีเสริมหลักสูตรอยู่ถ้าเรามาใหม่เนาะ คำพูดสั้นๆวิชานี้นะคะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า IKT นะคะ IKT ก็คือออกเสียงตาม พยัญชนะเลย อันนี้ IKT ซึ่งภาษาไทยครูไปดูแล้วนะคะว่าก็ไปดูแปลมาเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น ชื่อเฉพาะนะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นั่นแหละ วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ IKT นี่ย่อมาจาก Informations og Kommunikasjonsteknologi นะคะ ก็ Information เกี่ยวกับ ข้อมูลสารสนเทศนะคะ แล้วก็ Kommunikasjonsteknologi ก็คือการสื่อสาร คำว่า IKT นะคะ ถ้าจะพูดเต็มชื่อนี้ก็คงจะยาวไป เราก็เลย ย่อให้ว่าเป็น IKT E มาจาก Information K Kommunikasjon T เทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีเนาะ การที่ย่ออย่างเงี้ยคำย่อ ให้จากยาวๆเป็นอย่างเงี้ย ภาษานอร์สเขาเรียกว่า forkortelse forkortelse ก็คือการย่อคำจากคำยาวๆให้เป็นคำสั้นๆนะคะ มาดูคำเบสิกเลยนะคะ พื้นฐานเลย Skrifttype Skrifttype ก็คือชนิดของอักษรนะคะ Skrift ก็คือการเขียนก็คือพวกอักษรนั่นแหละ Type ก็คือชนิดต่างๆนะคะ Skrifttype ก็คือชนิดของอักษรที่เราจะเขียนนะคะ คำต่อไปคำว่า Skriftstørrelse Skriftstørrelse Skrift ก็คือพวกตัวอักษร Størrelse ก็คือขนาด Skriftstørrelse ก็คือขนาดตัวอักษรว่าเราจะให้มันใหญ่ขนาดไหน 14 16 นะคะ แล้วก็เลือกว่าจะเขียนชนิดตัวอักษรแบบไหน อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ อันนี้คาดว่าหลายๆคนรู้แล้วทำเป็นแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาเรียนเป็นภาษานอร์สนะคะ ทบทวนค่ะ Skrifttype Skrifttype Skriftstørrelse Skriftstørrelse Av-knapp, av-knapp นะคะ ปุ่มปิดนะคะ av แปลว่าปิด knapp แปลว่าปุ่มนะคะ av-knapp แปลว่าปุ่มปิด ซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่า på knapp på knapp แปลว่า ปุ่มเปิดนะคะ på แปลว่าเปิด av แปลว่าปิดนะคะ knapp แปลว่าปุ่ม เพราะฉะนั้นให้จำคำแค่ 3 คำนะคะ av แปลว่าปิด på แปลว่าเปิด knapp แปลว่าปุ่มนะคะ av knapp av knapp på knapp på knapp Mellomrom mellomrom ก็คือการเว้นวรรค การเคาะ การ enter นะคะ หรือว่าการเคาะ 1 2 ครั้งนะคะ mellomrom ก็คือการเคาะนะคะ สมมุติว่าแป้นพิมพ์นะครูหมายถึงแป้นพิมพ์นะคะ ก็คือเคาะ หนึ่งเคาะอะไรประมาณนี้ก็คือการเว้นวรรค mellomrom การเว้นวรรค caps lock caps lock ก็คือ อันนี้เป็น ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ caps lock ก็คือ ที่รู้นะคะมันใช้ได้หลายอย่างนะคะ ซึ่งครูเองก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็น expert เรื่องคอมพิวเตอร์มากนะคะ แต่รู้ว่าการใช้ caps lock ก็คือ เราสามารถที่จะกดให้มันเปลี่ยนเป็นตัวอักษรตัวใหญ่หรือตัวเล็กได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยน แป้นบ่อยๆนะคะ ก็คือจะกด caps lock ก็ทำให้เป็นตัวเล็กทั้งหมด หรือว่าเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะ Mellomrom mellomrom caps lock caps lock และเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็ต้องบันทึกกดบันทึกภาษานอร์สเรียกว่า å lagre å lagre แปลว่าบันทึกแปลว่า save นะคะ ภาษาอังกฤษแปลว่า save ไว้ Å slette å slette å slette ก็คือการลบการ delete นะคะ delete ภาษาอังกฤษนะคะ Å sende å sende แปลว่าส่ง แปลว่าส่ง เช่น ส่งอีเมลนะคะ ส่งจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เพื่อนนะคะ ส่ง å sende ทบทวนค่ะ Å lagre å lagre å slette å slette å sende å sende.
และคำที่ใช้บ่อยเหมือนกันก็คือคำว่า å kopiere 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 ก็คือการคัดลอกการ copy นะคะ เราทับศัพท์เนาะบางทีเราใช้คำว่า copy หรือว่า copy copy ภาษาอังกฤษนะคะ คัดลอกนั่นแหละภาษาไทยนะคะ การ copy ภาษานอร์สเรียกว่า å kopiere kopiere อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า å klippe ut å klippe ut ก็คือการตัดออกนะคะ การตัด ถ้าจะเป็นสัญลักษณ์ ในคอมพิวเตอร์ก็น่าจะเป็นลักษณะ กรรไกรนะคะ ทบทวนค่ะ å kopiere å kopiere å klippe ut å klippe ut แล้วก็แผ่นสุดท้ายค่ะ å skrive ut å skrive ut ก็คือการปริ้นออกมานะคะ ที่โรงเรียนที่ครูอยู่นะคะ ก็คือจะฝึกให้น้องๆเขาเขียน ฝึกใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ให้ฝึกส่งอีเมลหากัน ฝึกส่งรูปส่งอะไรข้อความหากัน แล้วก็ ให้เขียน เป็นข้อความให้เขียนจดหมายอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็จะให้ปริ้นออกมานะคะ ก็ å skrive ut ก็คือการปริ้นออกมา ทีเนี้ยอันนี้ครูเพิ่มเติมให้นะคะ เวลาที่เราเขียนออกมาแล้วปริ้นออกมาแล้วเราก็จะไปเอา ไปรับเอกสารหรือว่าไปรับ ตัวที่เราปริ้นออกมานะคะ มันก็จะมีคำหนึ่งที่ใช้อันนี้ครูเพิ่มให้นะคะ ก็คือ å hente å hente นะคะ å hente ก็คือไปรับการไปเอาเอกสาร ถ้าเรา skrive ut แล้วเราก็จะไปเอาเอกสารนั้นก็คือการ hente å skrive ut å skrive ut å hente å hente ค่ะ นี่ก็คือคลิปที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ IKT นะคะ ก็อาจจะมีคำศัพท์เยอะๆนะคะ เยอะมากกว่านี้แน่ๆนะคะ แต่ว่าก็จะพยายาม นำมาฝากทุกคนไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้หลายๆคำนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อที่จะนำไปประกอบการเรียนที่เป็นภาษานอร์สนะคะ บางทีการเก็บเล็กผสมน้อย เก็บคำศัพท์วันละ1คำพร้อมกับการทำไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้น การจดจำภาษานอร์เวย์ใน วิชาคอมพิวเตอร์หรือว่า IKT เนี่ย บางทีนะคะ การฝึกการใช้บ่อยๆ ถามบ่อยๆ แล้วก็ฝึกพูดว่า อ๋อ ฉันจะ skrive ut นะ ฉันจะ hente นะ พวกนี้มันจะทำให้เราใช้ภาษา แล้วก็ฝึกการกระทำ ฝึกการ kommunikasjon ก็คือการพูดสื่อสารกับคนอื่นๆไปในตัวด้วย ถ้าเราพูดผิดที่โรงเรียนเขาก็จะ แก้ไขให้เราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวการพูดผิด การพูดผิดที่โรงเรียนไม่ได้มีการลงโทษ ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าอายนะคะ ก็คือโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราจะไปฝึกภาษาพูดผิดได้ สงสัยให้ถามที่โรงเรียนนะคะ อย่าลืมการถามสำคัญมากนะคะ ถามไปแล้วครูอธิบายเขาอธิบายอาจจะเราไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เราก็ได้ถามแสดงความสนใจ แล้วก็เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เขาตอบแบบนี้นะ เขาน่าจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าครูที่โรงเรียนเขาเก่งมาก เขาจะพยายามหาคำอธิบายให้เราเข้าใจได้ ไม่ว่าจะ ทั้งทางร่างกายรูปภาพทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจขอให้ทุกคนอย่าลืมการตั้งคำถามนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็บอกว่าไม่เข้าใจ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้อย่างเข้าใจแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ